อันนี้นะครับก็จะเป็นรายการนะครับ ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับและพระปิตาครับมีทั้งหมดนะครับรังละหนึ่งองค์แน่นอนนะครับรังละหนึ่งองค์แน่นอนนะครับตอนนี้นะครับนี่ การกดนะครับเป็น ผู้ตรวจมูฟเลยครับผมอันนี้นะครับหนึ่งองค์นะครับแน่นอนนะครับเมื่อกี้นี้สิบสององค์นะครับ ตัวนี้เป็นสิบสามนะครับสิบสามนะครับนี่ สุดยอดนะครับสุดยอด นี่นะครับ ครับอันนี้ยังมีอยู่นะครับเนื้อหลักเนื้อหัวนะครับตอนนี้นะครับ สิบสามองค์นะครับสิบสามองค์นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับสุดยอดเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อลงยานะครับ เนื้อล่างลงยานะครับทั้งหมดนะครับ ลังละเจ็ดองค์นะครับเป็นอันสิ้นสุดนะครับเนื้อล่างลงยานะครับตอนนี้นะครับกำลังคละนะครับ เนื้อล่างลงยานะครับทำการคละอยู่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นเนื้อล่างลงยานะครับไม่ว่าจะเป็น สัตตะพิงโกนะครับลงยานะครับนี่นะครับ คละก่อนนะครับคละก่อนนะครับ ลังละ ลังละนะครับ ลังละแปดนะครับลังละแปดนะครับ ไอ้ลังละเจ็ดนะครับโทษทีนะครับเมื่อกี้นี้เรามีกระบองทองหนึ่งองค์นะครับ โอ้โหเทกันอย่างนี้นะครับเห็นเห็นแล้วครับเห็นเห็นนะครับนี่ต่อหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างนะครับ ท่านก็มานั่งเป็นประธานนะครับเพื่อความโปร่งใสนะครับ ครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่นะครับ
อันนี้เนื้ออะไรครับคุณเอ คุณเอเนื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นเนื้อพวกลงยาต่างๆเนื้อล่างลงยานะครับ
เนื้อล่างยาพวกบอลลงยา
ใช่บอลลงยาสาตะลงยาเนื้อพิงโกลงยานะครับอันนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อลงยานะครับ ครับ อันนี้จะบรรจุอยู่ในลังละเจ็ดนะครับลังละเจ็ด
ลังละเจ็ดนะใครตามเป็นคนหนึ่งนะ
ลังละเจ็ดนะครับลังละเจ็ดนะครับผมอันนี้ เป็นชุดสุดท้ายของการการันตีนะครับเนื้อหัวเนื้อหลักในลังยี่สิบองค์นะครับยี่สิบองค์
คือพูดง่ายๆยี่สิบองค์ก็คือลงยาเกือบทั้งหมดขั้นต่ำ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ชุดสุดท้ายเจ็ดองค์เลย
เจ็ดองค์นะครับในตะกร้านี้ยังมีสิบสามองค์นะครับสิบสามองค์นะครับ เป็น เนื้อละเจ็ดนะครับเนี่ย เนื้อลงยาทุกอย่างนะครับ ได้เนื้อไหนไปก็คุ้มนะครับถ้ามีคนขาย สามพัน ผมรับซื้อนะครับ <laughs> เนื้อล่างลงยาต่างๆนะครับ นี่นะครับเนื้อล่างลงยาต่างๆนะครับ คุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนนะครับ
นักเรียนมาคนนักเรียน มาคนสองคนเรียนมานักเรียนมา
เจ็ดองค์นะครับ นี่นะครับ หยิบเจ็ดองค์นะครับช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ
ไว้หน้าหน้ารัง
ครบแล้วครับผม
หน้ารังลากไปเลยนะละ
การันตีนะครับการันตีนะครับ ครบนะครับหนึ่งลังการันตีนะครับเนื้อหัวเนื้อหลักนะครับลงยาต่างๆนะครับยี่สิบองค์นะครับตอนนี้นะครับ ก็ครบนะครับก็ครบแล้วนะครับผมก็ครบแล้ว แล้วก็จะมีเนื้อล่างนะครับเนื้อสัตตะเนื้อบอลชุบพิงโกเนื้อบอลล่อนเงานะครับอีกอย่างละสิบนะครับ นี่นะครับเนื้อหัวเนื้อหลักนะครับ การันตีลงมาแล้วนะครับ เนื้อหัวเนื้อหลักการันตียี่สิบองค์แน่นอนนะครับอันนี้ไม่กระดิกหนีไปไหนได้นะครับ เพราะเราลงตะกร้าละร้อยนะครับลงตะกร้าละร้อยนะครับสุดยอดเลยนะครับ นี่เป็นสิทธิโตนะครับสิทธิโตเป็นคนบรรจุใส่กระจาดนะครับ เช็คทีละลังที่ วางทีละเจ็ดละเจ็ดละเจ็ดนะครับเช็คสองรอบสามรอบนะครับไม่มีหลุดไม่มีหลงแน่นอนนะครับ เป็นเนื้อล่างลงยานะครับเนื้อล่างลงยาสุดท้ายแล้ว ท้ายแล้ว นะครับ ยอด